นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอกราบนมัสการพ่อครูสมณะโพธิรักษ์และหมู่สงฆ์ ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เจริญธรรม ญาติโยมผู้มีความสนใจในธรรมทุกชีวิต เมื่อสักครู่นี้ฟัง ข้อมูลข่าวจาก คุณกิตนำเสนอประเด็นดร.เอ ชื่อจริงของท่านเนี่ยอาตมาก็ไม่แน่ใจ สุชัชวีเนาะ ท่านเป็นนักการศึกษา เป็นผู้ใหญ่ในแวดวงมหาวิทยาลัย แล้วก็ลาออกไปสมัคร ผู้ว่ากทม.ในสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ ในที่สุดท่านก็ยังอยู่ในแวดวงการเมืองอยู่ล่าสุดลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็ดูจะมาตั้งพรรคใหม่ มาตั้งพรรคใหม่รู้สึกจะเป็นพรรค ไทยก้าวใหม่อะไรประมาณนี้ คือหมายความว่า เป็นพรรคการเมืองที่มีคุณหญิง กัลยาโสภณพานิชและเพื่อนพ้องประชาธิปัตย์เดิม มาร่วม อยู่ในพรรคนี้อยู่พอสมควรรู้สึกจะเป็นคุณสาธิตปิตุเตชะ นะพ่อหนุ่มระยองหรืออย่างไรนี่แหละ จะมาร่วม จริงๆอาตมาสนับสนุนให้พวกเราตั้งพรรคการเมืองกันนะ อาตมาสนับสนุน ให้มีทางเลือกเยอะๆถ้าแน่ใจว่าการตั้งพรรคการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องที่จะตอบโจทย์เป็นการเพิ่มทางเลือก ให้กับประชาชนเนี่ย อาตมาสนับสนุน เพราะว่าการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องของทุกคนเนี่ยโยมว่าไหม การเมืองเป็นเรื่องของทุกคนอย่าปล่อยให้ ใครคนใดคนหนึ่งหรือใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง มามีอำนาจผูกขาดทางการเมืองนะอย่างประเทศไทยทุกวันนี้ถึงแม้จะมีพรรคการเมืองเยอะ แต่กลุ่มที่มาเป็นนักการเมืองเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นคนหน้าเดิมๆมีใหม่มาบ้างแต่ก็ไม่ตอบโจทย์ทางใจของพวกเราสักเท่าไหร่อ่ะ คนกลุ่มใหม่ๆเนี่ยตอนนี้พรรคการเมือง ใหม่ล่าสุดได้ยื่นเงื่อนไขฟังดูโก้เก๋เชียวอ่ะ บอกว่าถ้า แพทองธารชินวัตร จะถูกศาล รัฐธรรมนูญนะ วินิจฉัยให้พ้นไปจากนายกรัฐมนตรีถ้านะ เขาก็ยินดีที่จะโหวตให้ ใครก็ได้ที่เป็นแคนดิเดต จะขึ้นมาดำรงตำแหน่ง โดยที่ พรรคการเมืองดังกล่าวเนี่ยจะไม่เป็นรัฐบาล พูดก็พูดเถอะจะไม่เป็นรัฐบาลด้วยแต่จะโหวตนายกรัฐมนตรีให้ จากนั้นก็ต้องมีเงื่อนไขว่าต้องรีบดำเนินการแบบนั้นแบบนี้เช่น 1. ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ นั่น 2. ทำประชามติ คือหมายความว่าแล้วก็ 3 ให้เลือกตั้งอย่างเร็ว มีการยุบสภาเพื่อการเลือกตั้ง รู้สึกพรรคการเมืองพรรคนี้เนี่ยจะมองว่าประชาธิปไตยคือการเลือกตั้ง เนาะ ซึ่งเห็นต่างจากอาตมา อาตมาเห็นว่าการเลือกตั้งเนี่ย มันก็เป็นวิธีการหนึ่งของประชาธิปไตยแต่ไม่ใช่เป็น คำตอบเด็ดขาดเกี่ยวกับประชาธิปไตย ว่าไหมนะ เพราะอะไรรู้ไหม คือการเลือกตั้งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบที่ไม่บริสุทธิ์ อย่างน้อย2ประการในประเทศไทยเนี่ย 1. กระสุน 2. กระแส โยมว่าไหม คือใครที่มีกระสุนมากก็ได้รับชัยชนะไป ใครที่ปั่นกระแสเก่งก็ได้รับชัยชนะไป ซึ่งทั้งกระสุนกระแสเนี่ยมันไม่ใช่ประชาธิปไตยโยมว่าไหม อาตมาไม่เห็นด้วยทั้งกระสุน อาตมาไม่เห็นด้วยทั้งกระแส แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเลือกตั้งในประเทศไทยเนี่ยต้องอาศัยสองส่วนนี้แหละคือทั้งกระสุนทั้งกระแส พูดก็พูดเถอะรวมเป็นกระสือ มาจากความกระสัน นั่น ของคนที่เป็นนักเลือกตั้ง ฉะนั้นอาตมานี่มีพรรคการเมืองพรรคนี้ ผู้หญิง ออกมาพูดว่าที่นักการเมืองกลัวการเลือกตั้งเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเขตหนึ่งเขตเนี่ยต้องใช้เงินประมาณ40ล้านขึ้น แล้วก็ต้องใช้เงินอาจจะถึง100ล้านกว่าจะได้สสหนึ่งเขต จริงๆมันไม่อาตมาบอกว่านั่นคือกระสุนนะ แต่กระแสคือการปั่น การ ไซโคการให้ข่าว การพยายามทำให้คนคล้อยตามแบบผิดๆเนี่ย ต่อให้คุณไม่ใช้กระสุนเลยนะ คุณใช้กระแสเนี่ยกระแสก็ไม่แตกต่างจากกระสุนสักเท่าไหร่อ่ะโยมว่าไหม อาตมาเห็นว่าเท่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้ พรรคการเมืองที่ใช้กระสุนก็ใช้กระสุนหนักขึ้น พรรคการเมืองที่ใช้กระแสก็ใช้กระแสหนักขึ้น อาตมาว่าเผลอๆพรรคการเมืองที่ใช้กระแสเนี่ย จะไม่บรรยะบรรยังในการใช้กระแสด้วยซ้ำไป เนาะแล้วก็ปั่นให้ประชาชนเนี่ยเห็นดีเห็นชอบ เทคะแนนเสียงมืดฟ้ามัวดินเลยทีเดียวอะจริงๆพอคุณ จะยกขาก็ลาโรงอะเหมือนลิเกอะคือหมายความว่าทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่เป็น อาตมาจึงขออนุญาต ประกาศบอกกับพี่น้องว่าเอาเถอะ ใครที่เห็นว่าเราจะมาเป็นนักการเมืองเนี่ยมาเถอะ ไม่มีปัญหาแต่ประการใดประชาชนจะได้ตรวจสอบโดยเฉพาะคนดีนะที่กลัวเปลืองตัวเนี่ย แม่ทำไมคนดีกลัวเปลืองตัวนักก็ไม่รู้เนาะ ปล่อยให้คนชั่วเนี่ย เขาไม่มีตัวจะเปลืองนะแต่เขาก็โอ้โหยืนซดหมัดบนเวทีการเมืองอยู่ไม่รู้แล้วอ่ะ เนี่ยมีสส รัฐมนตรี บางคนเนี่ยเป็นรัฐมนตรีมาถึง14 16 ครั้งนะเนาะ แล้วเขาก็เก่งมากเลยนะ นั่นไปที่แพทยสภาเนี่ย ถูกผู้หญิงคนหนึ่งด่าใส่หน้าเปลี่ยนเป็นสัตว์เลื้อยคลานสี่เท้าอ่ะ โอ้ เนาะปรากฏว่าเขาทำเป็นไม่ได้ยินนะ แต่เขาทำตาปลับเปลือกนิดหน่อยแต่ทำเป็นไม่ได้ยินทำเป็นไม่รู้สึกรู้สา โอ้เก่งจริงเชียวพระเจ้าประคุณนะ คือคนแบบนี้ทำไมเขามีน้ำอดน้ำทนมากนักกับทางการเมือง เขาสามารถเป็นรัฐมนตรีได้แทบทุกกระทรวงเลยนะขอให้ตั้งมาเถอะเขาเป็นได้หมดไม่ได้คำนึงว่าไอ้ที่เป็นเนี่ยจะทำได้หรือทำไม่ได้ แต่ขอให้ได้เป็นก็แล้วกันแล้วพวกนี้เป็นได้เนี่ยปรับ รัฐมนตรีล่าสุดก็ยัง อดยังยืดยังยึด อะไรนะยังอึด ยังทนอยู่กับตำแหน่งเดิมอยู่เนาะ แล้วปรากฏว่ากี่ครั้งกี่ครั้งที่เขาเป็นรัฐมนตรีมาเนี่ย ประเทศไทยได้อะไรจากการเป็นรัฐมนตรีของเขาบ้าง ไม่ได้เลยบอกตรงๆ เขาได้ชื่อว่าเป็นรัฐมนตรีที่อึดและทนมาก แต่ อย่าทำอะไรให้เป็นประโยชน์แก่ประเทศไทยนะ ถ้าคุณล้ำหน้าถ้าคุณก้าวหน้าขึ้นมานิดหน่อยคุณไม่ได้เป็นรัฐมนตรี กลายเป็นว่าคนที่ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่ง ในหน่วยงานใดๆก็แล้วแต่ขอให้เป็นคนที่ play safe โยมเห็นด้วยกับอาตมาไหม คนไทยประเทศไทยเนี่ยคนที่ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรให้เป็นประโยชน์เป็นแก่นสารของประเทศไทย ขอเพียงอย่างเดียวคุณ play safe play safe แปลว่าอะไรนะโยม คือเอาตัวรอด สำนวนสุนทรภู่บอกว่าอะไรรู้ไหม รู้อะไรไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี เนี่ยการเมืองก็เป็นแบบนี้ เนี่ย พ้นจากไม่ใช่พ้นถูกพักจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นะห้อยติ่งไปที่รัฐมนตรีกระทรวง วัฒนธรรม เนาะ แต่แปลกไหม วันสองวันหลังจากที่เธอถูกพักตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย สังเกตดูเธอยิ้มมากขึ้น ดูเธอปลอดโปร่งมากขึ้น ดูเธอมีอะไรที่ แบบเบาๆนะมากขึ้นกว่าเดิมอะเนาะ มีหน้าแหละเธอไม่เหมาะกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอะเนาะ <laughs> มีหน้าแหละพอเธอเลิก พอเธอหยุดตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้สักวันสองวันเนี่ย ดูเธอเปล่งปลั่งสดใสขึ้นยังเห็นได้ชัดเลยนี่ถ้าเธอพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีวัฒนธรรมไปด้วยเนี่ยเผลอๆเธอเหาะลอยเป็นนางฟ้าไปเลย <laughs> คือจริงๆเธอไม่เหมาะสักตำแหน่งเดียวอาตมาบอกให้ก็ได้ เธอไม่เหมาะอย่าไปพูดถึงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีเลย ตำแหน่งรัฐมนตรีวัฒนธรรมก็ไม่เหมาะ เพราะว่าเธอไม่เคยแสดงถึงวัฒนธรรม ใดๆเลยเท่าที่เคยมีมา เนี่ยเห็นมีคนเขากำลังจะเล่นดาบสอง เกี่ยวกับเรื่องการไปถวายสัตย์ สัตยะนะไม่ใช่สัตวะ คือการไปถวายสัตย์รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมหรืออะไรต่ออะไรก็ตามเอาเถอะ คือจริงๆมันเป็นแบบนี้ กระแสคนยุคใหม่เนี่ยมาแรง อาตมาเชื่อว่าคุณพ่อของ เธอเนี่ยเห็นว่าเธอเป็นคนเจน Y เธอเป็นคนยุคใหม่ ก็น่าจะไปสอดรับกับพรรคการเมือง คนรุ่นใหม่ บอกว่าถึงยังไงฉันก็มีคนรุ่นใหม่นะ แต่ปรากฏว่าคนรุ่นใหม่แบบเธอเนี่ย เป็นคนรุ่นใหม่ที่ไม่มีอะไรใหม่ คือหมายความว่าในสมองไม่มีอะไรหรือถ้อยคำที่ชินกรไกรลาศเคยพูดไว้สมัยหนึ่งบอกว่า มันสมองไม่สนองอำนาจ ยังเคยได้ยินไหม มันสมองไม่สนองอำนาจ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ เราอยากจะฝากไว้อย่างสำคัญทีเดียว สรุปก็คือว่า อาตมาพูดเรื่องการตั้งพรรคการเมืองของคุณเอหรืออาจารย์เอ และอาตมาก็สนับสนุนให้มีเพราะพูดกันตรงๆนะ พรรคการเมืองที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้ ถ้าอาตมาจะลงคะแนนเสียงวันนี้อาตมาจะลง no vote หรือ vote no ฮะ vote no ใช่ไหมมุมขวาล่างใช่ไหม คือโยมเห็นเหมือนอาตมาไหม ไม่มีพรรคการเมืองสักพรรคเดียวที่อาตมาจะกาคะแนนให้ นะโยมเห็นด้วยกับอาตมาไหมคือใจอาตมาเนี่ย อาตมาสอดส่องด้วยใจเป็นกลาง สอดส่องด้วยใจเป็นธรรมนะว่าถ้าการเลือกตั้งมีในวัน พรุ่งนี้ก็แล้วกัน ท่านจันทร์จะกากบาทพรรคไหน อาตมาส่ายหน้าเลยนะไม่มีสักพรรคเดียวที่อาตมาจะกากบาท ไม่มีสักพรรคเดียวจริงๆอ่ะ ที่จะได้คะแนนทางใจอาตมาเกินไปกว่า 30% เนี่ยไม่มีอย่ากล่าวไปถึง 50% เลย 30% ก็ไม่ถึง พรรคการเมืองดังที่เป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองที่ได้มาโดยกระสุน ก็มีอยู่หลายพรรคเหมือนกันนะ พรรคการเมืองที่ได้มาโดยกระแส ก็มีอยู่ด้วย ทั้งพรรคการเมืองที่ได้มาโดยกระสุนก็ตามกระแสก็ตาม เป็นพรรคการเมืองที่ยังไม่ตอบโจทย์ให้เราเลือก พูดตามความจริงอาตมาต้องบอกกับโยมตรงๆนะณวันนี้อาตมายังไม่เห็นด้วยกับการยุบสภา อาตมาเห็นด้วยกับการที่นายกรัฐมนตรีลาออก และมีการเลือกสรรใหม่ อาตมาเห็นด้วย เอาเถอะยังไงก็ตามมีช่องทางไหนที่เราจะเป็นจะต้องใช้เนี่ยใช้ไปเถอะโยมอย่าพึ่งมักง่าย อย่าไปเรียกหาอำนาจนอกระบบมา พูดก็พูดเถอะอย่าไปเรียกรัฐประหาร และอาตมาก็เชื่อว่าคนฉลาดอย่างพวกเราเนี่ยไม่เรียกร้องรัฐประหารอยู่แล้วจริงไหม เราไม่เรียกร้องทหารมาทำการปฏิวัติ เราไม่เรียกร้องอำนาจนอกระบบ เรามองดูว่าการทำการเมือง ทั้งในรัฐสภาและการเมืองภาคประชาชนนี่แหละ จะนำประเทศไทยไปสู่แสงสว่างปลายอุโมงค์ ได้อาตมาคิดแบบนั้นนะ และอาตมาเชื่อการเมืองภาคประชาชนเนี่ยมากทีเดียวอ่ะ จริงอยู่อาตมาก็ไม่ปฏิเสธการเมืองในรัฐสภา แต่นั่นแหละไหมล่ะเมื่อวานนี้เปิดสภาวันแรกหลังจากปิดสภามา2 เดือนอะไรเกิดขึ้นโยม สภาล่ม และอาตมาว่าต่อไปเนี้ยสภาก็จะล่มอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งสภาเนี่ยตอบโจทย์อะไรไม่ได้ นี่ได้ยินคุณสุริยะจึง บอกว่า ตอนนี้บรรดารัฐมนตรีทั้งหลายที่เป็นสสอยู่ด้วย ให้เอางานไปทำที่รัฐสภา <laughs> บอกว่าให้เอางานไปทำที่รัฐสภา นะ ดีแล้วเนาะ จริงๆอาตมาก็เห็นด้วยฮะ นั่นแหละจริงๆอาตมาก็เห็นด้วย ทุกวันนี้สสเนี่ยรัฐมนตรีเนี่ยขี้เกียจ ชอบที่จะเป็นแต่ไม่ชอบที่จะทำ ขอให้แต่งตั้งเป็นโน่นเป็นนี่เถอะแต่พอแต่งตั้งแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ทำประโยชน์โพดผลอะไรมาก จริงๆอย่าว่าแต่ตำแหน่งรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีเลย ตำแหน่งใดๆก็ตาม ประชาชนคนไทยหรือประเทศไทยเนี่ย มีข้อเสียอยู่ประการหนึ่ง คือเราชอบที่จะเป็นแต่ไม่ชอบที่จะทำ จริงไหมโยม เราชอบที่จะเป็นแต่ไม่ชอบที่จะทำ ชอบเสนอหน้าตาแต่ไม่ทำหน้าที่ จริงไหม ชอบมีหน้าตาแต่ไม่ทำหน้าที่ โดยที่ว่าถ้าประเทศไทยของเราจะไปรอดเนี่ย คนไทยจะต้องเน้นการทำหน้าที่แม้จะไม่มีหน้าตา คนไทยจะต้องเน้นทำหน้าที่แม้จะไม่มีหน้าตา เมื่อกี้ฟังคุณกิตพูดถึงรัฐมนตรีกระทรวงหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงสาธารณสุข คุณกิตคงจะพูดถึง รัฐมนตรีใหม่ ซึ่งมาจากภาคใต้ มาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข โยมทราบไหมรัฐมนตรีใหม่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย เพิ่งผ่านพ้น ข่าวคราว ทำร้ายร่างกายประชาชนเนี่ยมาหมาดๆใหม่ๆเนาะ เพิ่งผ่าน พ้นข่าวคราวทำร้ายร่างกายประชาชนเนี่ย สำนวนคนปากใต้บอกว่ากระทืบประชาชน นั่นแหละ อาตมาถามท่าน รองผู้ว่าสมโภชโชติชูช่วงว่าเขาเป็นนักเลงหรือ บอกไม่ใช่หรอกเป็นอันธพาลนะ อ้าวนักเลงกับอันธพาลต่างกันอย่างไรอะ บอกว่านักเลงของปากใต้เนี่ย มันยังมีเชิงบวกอยู่บ้างนะ แต่ท่านอันธพาลเนี่ยถือว่าเป็นคนช่วยเป็นคนชั่วเป็นคนใช้ความรุนแรงเป็นคนไม่ดี เนี่ย ดังที่เราได้ฟังเนี่ย ปรากฏว่าคุณรวมเสียงสสได้ คุณจะก่อกบฏกับพรรคของตัวเองอะไรก็ช่างเถอะแต่ถ้าคุณรวมเสียงสสได้คุณก็เอาตำแหน่งรัฐมนตรีไป เนาะ โดยไม่ได้คำนึงว่าคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ย จะต้องมีศักยภาพมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้าง รู้สึกเมื่อคืนนี้อาตมาฝัน โยม เมื่อคืนนี้อาตมาฝันนอนหลับนี่แหละแล้วก็ฝันว่าสสทั้งหลายเนี่ยโหวตให้นักการเมือง คือนักทำงานมืออาชีพขึ้นมาเป็น รัฐมนตรีโดยที่ตนเองเนี่ยบรรดาสสทั้งหลายไม่เป็นรัฐมนตรีเลยสักคนเดียวอ่ะ เนาะ คือเปิดโอกาสให้คนที่เป็นมืออาชีพมาเป็นรัฐมนตรี และเปลี่ยนประเทศไทยนะจากหน้ามือเป็นหลังมือ นะจากหน้ามือไปหลังมือ โดยที่สสทำหน้าที่นิติบัญญัติอย่างเดียวอะ ไม่มาก้าวก่ายกับหน้าที่บริหาร โยมเมื่อคืนนี้อาตมาฝันไป พอตื่นขึ้นมาถึงได้รู้ว่าอ๋อแหมเราฝันดีแต่เสียดาย เนาะเรื่องเพลงหนึ่งเขาบอกว่าตื่นตอนตีสี่ตื่นแล้วรู้สึกเสียดายเพลงผู้หญิงอะนะร้องสองแง่สองงามซึ่งไม่ดีอะ แต่เมื่อคืนนี้อาตมาตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกแหมเสียดาย ท่านจันทร์ฝันนะจะบอกให้นะ ฝันว่าสสทั้งหลายสละสิทธิ์การเป็นรัฐมนตรี และเปิดทางให้คนที่เป็นมืออาชีพ คนใจซื่อมือสะอาด นะที่เขาไม่มาเป็นรัฐมนตรีเพราะกลัวเปลืองตัวนี่แหละ ให้คนเหล่านี้มาเป็นรัฐมนตรีกันสักพักหนึ่ง เปลี่ยนประเทศไทยนะ จากหน้ามือไปหลังมือ ประมาณนั้น แล้วบรรดาสสเนี่ย จะไม่มีใครเป็นรัฐมนตรีเลยโยมเชื่ออาตมาไหมว่าถ้าสสเนี่ยทำหน้าที่นิติบัญญัติในสภาอย่างเดียวเนี่ยการซื้อเสียงจะลดลง โยม การซื้อเสียงที่บอกว่าเขตหนึ่งประมาณ40ล้านขึ้นอาจจะถึง100ล้านเนี่ยจะลดลง อาตมาก็เชื่อว่าจะลดลงด้วย เพราะว่าสสเนี่ยแล้วจริงๆสสควรจะทำหน้าที่สสอย่างเดียวด้วยสสไม่ควรเป็นรัฐมนตรี ถ้าจะเป็นรัฐมนตรีก็ต้องลาออกจากสสซะก่อน โยมเห็นด้วยกับอาตมาไหม ควรจะต้องลาออกควรจะกินตำแหน่งเดียวอะ คุณเป็นคนคนเดียวแล้วคุณสวมหมวกกี่ใบกันนะ แล้วปรากฏว่าคุณสวมหมวกหลายใบแล้วคุณทำงานได้คุ้มค่ากับ หมวกหลายใบหรือเก้าอี้หลายตัวที่คุณดำรงตำแหน่งไหม ยอมสังเกตดูสิ คนไทยไม่เฉพาะเรื่องการเมืองนะ เรื่องใดๆก็แล้วแต่ในสังคมเนี่ย คนดังคนหนึ่งเนี่ย มีตำแหน่งอยู่กี่ตำแหน่ง อยู่ในตำหนักกี่ตำหนักคิดดูก็แล้วกัน เยอะมากเลยนะ แล้วถามว่าคุณมีเวลาพอที่จะทำงานตามตำแหน่งนั้นหรือ ไม่พอหรอกแต่คุณเอาตำแหน่งไว้ก่อนเผลอๆคุณไปประชุมอะคุณเซ็นรับอะไรนะ เบี้ยประชุมอะ นั่นแหละเซ็นรับเบี้ยประชุมไว้ก่อน ขอให้ฉันได้เป็นก่อน ส่วนฉันจะได้ทำหรือไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อย่าว่าแต่โยมหรือฆราวาสเลยนะ พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยเป็นอะไรกันเยอะไปหมดหนึ่งเป็นเจ้าคณะภาค สองเป็นพระสังฆาธิการในระดับนั้นระดับนี้ แม้กระทั่งเป็นเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงเป็นต้นใช่ไหมเนี่ยที่เกิดข่าวคราวทุกวันเนี้ย เป็นเจ้าคณะภาคคุมจังหวัดพระกี่จังหวัด คุมกี่วัดได้ยินว่าเป็นร้อยๆวัด เป็นร้อยๆวัดแล้วถามว่า คุณเอาขนาดคุณดูแลวัดคุณเองเนี่ย ยังไปไม่รอดเลยแล้วคุณไปดูแลวัดอีกเป็นร้อยๆวัด มันจะไปได้เรื่องอย่างไร ต่อไปประเทศไทยต้องเป็นแบบนี้นะ คุณจะควบตำแหน่งเนี่ยเบ็ดเสร็จอะอนุโลม คุณมีตำแหน่งหลักอยู่ก็1ตำแหน่งแต่ตำแหน่งอื่นเนี่ยคุณไม่ควรจะเกิน1ตำแหน่ง เนาะ คุณไม่ควรจะเกิน1ตำแหน่งเพราะว่าไม่งั้นมันไม่ได้คุณภาพ มีแต่ปริมาณแล้วพูดก็พูดแต่ไปกันที่คนอื่นเขาอะ จริงไหมโยม ไปกันที่คนอื่นเขาเนี่ย อาตมาชื่นชมก็แล้วกันเฉพาะเรื่องหนึ่ง คุณพีรพันธ์เนี่ยนะ ลาออกฟังให้จบก่อนสิแกก็ นี่อาตมาเองเนี่ยเป็นพระที่รู้จักแยกแยะนะ คุณพีรพันธ์เนี่ยอาตมาชื่นชมเขาตอนนั้นตอนที่เขาลาออกจากสส โยมทราบไหมคุณพีรพันธ์เนี่ยลาออกจากสส ปัจจุบันนี้คุณพีรพันธ์ไม่ได้เป็นสสนะ เป็นรัฐมนตรีอย่างเดียวอะ นั่นแหละ ถ้าเป็นแบบนี้เฉพาะเนี้ยอาตมาชื่นชม ถ้าคุณจะเป็นรัฐมนตรีเนี่ยคุณจะกักตำแหน่งสสไว้ทำไมจริงไหม คุณไม่ควรจะไปกักตำแหน่งสสไว้ คุณลาออกคนอื่นก็ได้เลื่อนขึ้นมาเป็นสส อันนี้คุณพีรพันธ์ทำตั้งแต่ตอนแรกๆแหละเพราะว่า เขาทำเพื่อเป็นเพื่อนลุงตู่ นะเป็นทำเพื่อเป็นเพื่อนลุงตู่ แล้ว เฉพาะเรื่องนี้อาตมาชื่นชมเขาอะโยม โยมจะปรบมือก็ได้อาตมาไม่ว่า คือโยมต้องเข้าใจนะเวลาอาตมาจะพูดถึงใครเนี่ย อาตมาพูดทุกด้านเนี่ยด้านดีก็พูด ด้านไม่ดีก็พูดเข้าใจไหม ในทางธรรมะบอกว่านิคันเฮนิกหระหังปักคันเฮปักหระหัง จงข่มคนที่ควรข่ม จงชมคนที่ควรชม จงข่มส่วนที่ควรข่มและก็จงชมส่วนที่ควรชม เพราะนั้นอาตมาก็เลยพูดส่วนดีในเรื่องนี้ที่เขาลาออกจากสส แล้วก็เป็นรัฐมนตรีอย่างเดียว รู้สึกเนี่ยพวกเราช่วย ค้นให้อาตมาหน่อยได้ไหม มีใครบ้างที่ลาออกจากสส แล้วเป็นรัฐมนตรีอย่างเดียวเนี่ยอาตมาจะชื่นชมคนนั้นด้วยไม่เฉพาะแต่คุณพีรพันธ์คนเดียวอะ เนาะ นั่นแหละโยมช่วยไปหามาด้วย แล้วช่วยบอกอาตมาด้วยนะใครที่ ลาออกจากสส และเป็นรัฐมนตรีอย่างเดียวอะ ถ้าเป็นรัฐมนตรีแล้วเป็นรัฐมนตรีที่ดีเนี่ยอาตมาก็จะได้ชื่นชม ยินดีคนคนนั้นแต่พูดก็พูดเถอะ รัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้เนี่ย อาตมายังไม่ผ่าน 50% เลยสักคนเดียวนะจะบอกให้นะ อาตมาไม่ผ่าน 50% แม้สักคนเดียวอะ อย่าให้อาตมาชื่นชมเลยอาตมาพยายามชื่นชมนะแม้กระทั่งคุณพีรพันธ์ก็ยังไม่ผ่านใจอาตมา โยมผ่านใช่ไหมอ่ะโยมผ่านก็ดีแล้วล่ะแต่คุณพีรพันธ์ก็ยังไม่ผ่านใจอาตมา คุณขิงก็ยังไม่ผ่านใจอาตมา พรรคไทยสร้างชาติเนี่ยถามว่าสอบผ่านหรือสอบตกในใจอาตมาเนี่ยยังสอบตกอยู่อ่ะ นะเนี่ยแต่เฉพาะใจท่านจันนะอันนี้พูดกันตรงๆเลยท่านจันไม่อ้อมค้อมไม่เกรงใจแฟนคลับด้อมพีด้อมขิงด้วยไม่เกรงใจอะนะ บอกว่าไม่ผ่านก็ไม่ผ่านสิก็ใจอาตมาไม่ให้ผ่าน คนอื่นจะให้ผ่านก็สุดแท้แต่สิโยมว่าไหม นั่นแหละอาตมาเป็นอย่างนั้นนะ เพราะนั้นอาตมาก็เลยนำเรื่องนี้มาเพื่อแผ่แบ่งปันแก่พี่น้องที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้คนเราเนี่ยนะ คนเราเนี่ยถ้ามีจิตสำนึก โยม คนเราถ้ามีจิตสำนึก ที่จะ รู้ว่าตนเองผิด และแก้ไขความผิดนั้นตามที่มีปรากฏในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า 1. คนที่เห็นโทษโดยความเป็นโทษ 2. คนที่เห็นโทษโดยความเป็นโทษแล้วแก้ไขกลับคืนตามความเป็นจริง 3. เมื่อผู้อื่นชี้โทษอยู่ยอมรับรู้ตามความเป็นจริง โยม เนี่ยที่อาตมาว่าคุณพีรพันธ์ยังไม่ผ่าน50ตั้งใจอาตมาเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าช่วงที่เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์จาก แฟนๆจริงๆอาตมาเชื่อว่าพี่น้องที่นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยรู้สึกผิดหวังในคุณพีรพันธ์เยอะมากที่เขาไม่ถอนตัวออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอาตมาก็ผิดหวังนะ เพราะอาตมาขึ้นมาพูดเชียร์พูดชมตอนข่าวมาตั้งแต่แรกๆ อาตมาว่าถ้าถอนตัวออกมาเนี่ยจะดีนะ ปรากฏว่าในที่สุดไม่ถอนตัว ก็ทำให้ อาตมารู้สึกผิดหวังนะไม่ได้ดังใจแต่ปรากฏว่าคนที่สนิทสนมชิดเชื้อและก็ชื่นชอบเขาอะหาเหตุผลสนับสนุนเขาโดยประการต่างๆอาตมาไม่เห็นด้วยกับคุณพีรพันธ์ที่ไม่ออกมาแสดงความชัดเจนนะ ตั้งแต่แรกๆมีลักษณะชักเข้าชักออกเนี่ยอาตมาขอพูดตรงๆนะ แล้วเสียคะแนนไปเพียบเลยทีเดียวอะโดยเฉพาะเสียคะแนนทางใจจากอาตมาด้วย มีลักษณะชักเข้าชักออกไม่มีลักษณะของความเป็นผู้นำที่แน่วแน่มั่นคง แล้วก็เอาจริงเอาจังนะคือไม่มีความกล้าหาญทางจริยธรรมเนี่ย